ที่เคารพทุกคน เทิงเพศหญิงเพศชาย ต่างอายุ ต่างขนาด อยากให้รักษาตัวเองให้ได้ นั่นคือประการแรก จุดหมายแรก เพราะฉะนั้น เฮาต้องรู้ ต้องเข้าใจในเรื่องของพลังงานเด้อครับ มันแนมบ่เห็นดอกพลังงานนั่น แต่มันก็เห็นแต่แสงนี่ละ พลังงานอีหลีนั่นมันซ่อนอยู่ในแสงอีกเทื่อหนึ่ง ก็แนมบ่เห็นอีกนั่นล่ะ แต่มันก็รู้สึกได้ การสิวัดค่าพลังงานนั่น มันต่างจากพวกนักวิทยาศาสตร์อีหลีเดะ นักวิทยาศาสตร์เขาวัดค่าพลังงานจั่งซั้นจั่งซี้ เขาเอิ้นเป็นหยังล่ะ เอิ้นเป็นจุลบ่ เป็นหน่วยวัดเขาเอิ้นจุลแม่นบ่ แต่ของเฮานี่ พลังงานบริสุทธิ์ วัดด้วยความรู้สึก เห็นบ่ล่ะ ค่ามันก็ต่างกันหลายเด้อ เพราะหยัง เพราะมันคนละศาสตร์นั่นเด้ โอเคบ่ ของเขามันเป็นวิทยาศาสตร์ ของเฮามันเป็นธรรมศาสตร์ ศาสตร์ธรรมชาติ ต้องเข้าใจให้ได้เด้อครับ แต่สิ่งที่เฮาใช้เวลามันเป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์ ก็คือไฟแวบๆนี่ล่ะ มันเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งเบิดเลยเห็นบ่ล่ะ เห็นละยังหึ แปลว่า วิทยาศาสตร์เป็นเครื่องมือของลุงหงอกไปแล้วจ้า เพื่อหยัง เพื่อให้ท่านได้รับพลังงานที่บริสุทธิ์จากลุง ผ่านโฟตรอนของแสงนั่นเอง